สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านสู่รายการสอนตัดผมฟรีนะผมช่างใหญ่นะครับวันนี้ จะจะมาสอนตัดผมทรงบ๊อบเทนะครับทุยกลางนะ นะครับก็วันนี้ได้รับเกียรติจากคุณ คุณนุชนะครับขอนแก่นนะซึ่ง ไปทำงานอยู่ที่ระยองนะครับแล้วก็อยากจะมาให้ช่างใหญ่ ขยับทุยขึ้นให้นะนะครับทุยก็ ของเดิมนะครับก็ ไม่มีทุยอะไรเลยนะไม่มีทุยต่ำทุยกลางทุยสูงไม่มีคือคือตัดแบบเทธรรมดานะครับเท ธรรมดาธรรมดานะก็ ช่างใหญ่จะขยับนะครับทุยขึ้นมาประมาณสักกลางใบหูนะครับ ครับเพื่อให้มันมีรูปมีทรงที่ดีขึ้นนะแล้วก็ ข้างหน้าเนี่ยนะครับ ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้าก็ ช่างใหญ่จะสไลด์หน้าขึ้นมานิดนึงนะนะครับ ไปข้างหน้ามานิดนึงครับ นะครับหลักการตัดครับบ๊อบทีนะก็ ข้างหน้ายาวข้างหลังต้องสั้นนะ เพื่อให้มันเทหน้านั่นเองนะครับแล้วก็ ข้างหน้าเนี่ยตรงเนี้ยถ้าผมเขามีน้อยก็ควรจะยาวยาวดิ่งลงไปเลยนะครับ แต่ว่าแล้วแต่เรานะเราจะสไลด์หน้าก็ได้นะ ก็มาลุยกันเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับเราก็ วิหาแสกก่อนนะ ช่าง พิตา พิตา พิลิตา ก็ผมจะแบ่งผมนะครับ มุมฉากขึ้น อันนี้คือ ไม่มีทุยเลยเลย นะครับแล้วก็ช่างใหญ่ขยับทุยขึ้น กลางใบหูอยู่นี่นะถ้าเราจะทุยต่ำแค่แค่ติ่งหู ทุยกลางก็กลางใบหูเหมาะสมที่กลางใบหูจะดูดี นะครับแล้วจะมีเชฟดูสังเกตดู ผมสภาพของเขาเนี่ยเป็นผมที่ฟอกมา ฟอกนะครับฟอกแล้วก็แห้งเสีย นะครับ เพื่อเผื่อจะช็อตด้วยนะครับก่อนที่จะไดก่อนที่จะสระผมมันจะดูมันจะช็อตช็อตปลายด้วยนะ นะครับใจลูกค้ามันก็อยากจะตัดออกทั้งหมดแต่ว่ามันสั้น ก็เลย ค่อยๆตัดดีกว่านะครับ ผมจะแบ่งผมตัดแค่สองชั้นนะชั้นที่หนึ่ง จุดทุยไปหา กลางใบหูชั้นที่สองหวีลงมาเลยนะครับผมจะยกตรงนี้เก้าสิบองศา นะครับข้างล่างข้างล่างเนี่ยผมจะยกแค่สี่สิบห้า เพื่อไม่ให้มันทุยสูงเกินไปนะ ครับ กลางใบหูนะนี่ นะครับ แบ่งผมใครว่าไม่สำคัญ ถ้าเราแบ่งผมมันก็จะง่ายต่อการทำงานนะ ใช่ไหม จะตั้ง ผมก็จะแบ่งผมนะครับ center ขึ้นมาก่อนนะครับ จะยกนะ ผมก็ตัดแนวตั้งนะซิกแซกนะ แบ่งลักษณะกลีบส้ม ไกลายตรงเอาตรงกลางเป็นเกณฑ์ ตัด ความยาวเราต้องคำนวณรู้นะว่าความยาวตรงนี้ประมาณสองนิ้วนะครับไม่เกินสามนิ้วนะตรงนี้ต้องรู้นะครับความยาวนะครับเราเป็นช่างนะ ผมจะคว่ำมือนะ เมื่อกี้นี้ผม หงายมือตัดใช่ไหม หงายมือฝั่งนี้ผมคว่ำมือครับ คว่ำมือตัดนะ แล้วผมก็แบ่งกลีบส้ม ก็ตัด เราตัดเสร็จแล้วเราก็ยกเช็คครับ เช็คยังไง ก็ยกเช็คดูซ้ายขวาเท่ากันไหม ยกแค่สี่ห้านะ ยกแค่สี่ห้า นะครับ ผมมันก็จะ layer ขึ้นมา layer ขึ้นมานิดเดียวนะครับ ถ้าตัดตรงนี้สั้นมาก ผมมันบิด บิดกระดกนิดนะครับ ทีนี้เอา เราจะแบ่งผมนะครับตั้งแต่ ตรงกลางหัวไปหาหางคิ้วแล้วนะ หาหางคิ้ว ตรงนี้ center เหมือนเดิม นะครับ ตรงนี้เราจะยกเก้าสิบองศาเลย จุดที่เราจะโดนตัดตัดตรงนี้มันก็จะที่มุมนี้พอดี นี่ครับ ผมจะสับเข้าไปลึกๆนะครับ จุดที่ทุยครับทุยจะอยู่นี่ เราต้องคำนวณเรื่องการไดผมนะโค้งกันอีกนะ โอเค ได้แล้ว ก็แบ่งจุดส้มเลย สับเข้าไปเรื่อยๆห่างๆครับผม แบ่งโน้มมาข้างหลังครับตัดเลย ข้างหลังโน้มเลยครับ อย่าลืมครับข้างๆเนี่ยมันมีหูมาก็เอากรรไกรกดหูบนกดหูล่างไว้ให้หย่อนๆไว้หน่อย นะครับแล้วก็ตัดแคบๆครับ โอเค เรียบร้อยแล้ว มาดูข้างนี้ ตอนนี้ผมหยุดคอร์สไปอยู่ผมก็เดินเลย
อ่า record ครับ
ก็แบ่งเป็น ก็ ผมตัดจากบนลงล่างนะ หรือจะตัดจากล่างขึ้นบนก็ได้ ได้หมดนะ ใช้ลายอยู่นี่ ตัดขึ้นไป สับเข้าไปลึกผมเอาไฟลายมานิดนึง คุณยก ผมตัดจากบนลงล่าง หรือจะตัดจากล่างขึ้นบนก็ได้ครับ ทั่วทั่วทั่วอะไร เหมือนกันนะครับความหมายเดียวกัน ข้อนี้สำคัญนะครับ สำคัญยังไงเหรอ ก็มันมีหูไงก็ต้องกดนะเหนือหู กดประมาณติ่งหูกดหย่อนหย่อนครับ ค่อยตัด
หัว
มันหนา
พอ
ผมอ่ะ
นะครับ แล้วก็เอาลงมาเลยนะครับ
คนอื่นตัดไม่ได้เพราะหนา
เอามาให้หมดเลย เพราะฉะนั้นผมแบ่งผมตัดแค่สามชั้นหนึ่ง
ไม่มีตัด
หนึ่งชั้นกลางหูสองชั้นแล้วก็สามชั้น นะครับผมจะแบ่งผมตัด
ปวดกันทุกคนเลย
นะครับ นะ
น้าตัดได้ก็คือผมไม่เยอะเลยเนี่ย
หนึ่งชั้นหนึ่งชั้นสองชั้นสามชั้น ทุกชั้นดึงโน้มมาหลังหูนะครับ
ตัวบาง
โอเคนะ แล้วก็โน้มมาเลย โน้มมา ต้องสี่สิบห้าองศานะ ตัวนี้นะครับ โอเค เก็บไว้ก่อน แล้วก็เอามือหลังเอามือหลังมือดันนะครับดันขึ้นดู ดูความทุยมันได้ดังใจหรือยังวะ สำหรับช่างมือใหม่ก็นะครับไป ไปเรียนนะ อาจารย์ท่านไหนเก่งๆเก่งเรื่องผมบ๊อบ รับสอนไปไปเรียนเลยนะครับ อย่าไปเสียเวลาในการเรียนรู้หรือว่าไปตัดหาประสบการณ์บนหัวลูกค้านะ อันตรายนะครับช่างใหญ่ผ่านมาแล้ว กว่าจะช่างใหญ่จะตัดได้ ลงตัวแล้วก็สวยเนี่ยถูกใจลูกค้าเนี่ย ช่างใหญ่ก็ลองผิดลองถูกบนหัวลูกค้านะซึ่งมันเสียเวลา สู้ไปเรียนกับอาจารย์ที่เขาออกแบบเก่งๆนะครับ ตัดสอนหลักแม่นๆนะ ที่ช่างใหญ่ก็รวบรวมมาหลายอาจารย์นะมาให้เพื่อนมาถ่ายทอดให้ความรู้นะ นะครับมันก็จะได้ไม่เสียเวลาไงสำหรับคนที่ มีเวลาน้อยหรือว่าไม่ยอมปิดร้านไปเรียนนะ ก็ดูเอานะครับ ช่างใหญ่ก็สอนนะครับง่ายที่สุดแล้ว ตัดนะครับช่างใหญ่ตัดพลิกแซกลงไปเลย ทั้งหมดก็ลากมาหลังบ้านนะ ง่ายๆนะครับ สมัยก่อนช่างใหญ่ ปิดร้านเลยนะ ปิดร้านไปเรียนนะครับที่ไหนเขาว่าดีไปเรียนหมดเลย เพราะอยากได้วิชานะครับอยากจะรู้ ว่าที่เขาตัดสวยๆมันตัดหลักเอาหลักอะไรมาตัดแบ่งผมยังไง ขยับกรรไกรยังไงหวีผมยังไงใช้หวียี่ห้ออะไรช่างใหญ่ไปดูหมด นะครับ เพื่อจะได้วิชามาประกอบอาชีพมาทำงานนะ นะครับ ดูนะครับดูใน YouTube สำหรับคนที่มีพื้นฐานเท่านั้นนะครับสอนฟรีก็สอนฟรีเฉพาะใน YouTube นะครับ ไม่ได้ไม่ได้มาสอนฟรีในร้านนะ นะครับ ประมาณนี้ ทีนี้ก็มาดูหน้า หน้าพี่พี่อะไรพี่อะไรนะพี่นุชมาดูหน้าพี่นุชเต็มๆโทรหาช่างใหญ่แต่เมื่อวานตอนประมาณเที่ยงนะพี่นะช่างใหญ่ไปพานักเรียนไปออกหน่วยตัดผมที่วัดหนองใหญ่นะ พี่ก็บอกอยากจะตัดผมอยากจะได้ทุยอ่ะ ครับ เดินทางมาจากระยองนะแต่เมื่อวานเนี่ยเพื่อมาหาความทุยกลาง นะครับ ก็จะไม่ให้ผิดหวังนะจะตัดให้สุดฝีมือนะครับเพื่อนๆช่างใหญ่ก็ แสกผมหาแสกตกลงกับลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะครับ บ๊อบทีจะให้ความยาวตรงนี้เท่าเดิมก็ได้ ไม่ต้องตัดเลยก็ได้แต่ว่าพี่ก็บอกว่าขอสักหน่อยขอสไลด์ผมแห้งๆหน่อยเราก็จัดเลย นะครับตำแหน่งที่เราจะสไลด์ขึ้น คำนวณครับง่ายๆหลักคำนวณถ้าเราเอาสไลด์ระดับปลายจมูก มันจะสั้นสำหรับพี่เข้าไปนะแล้วก็ลดเข้าตรงริมฝีปากก็พอ แต่ถ้าใต้คางเหมือนไม่ได้ตัดเลย นะครับแล้วก็ ปิดผมนะครับปิดผมเลย เออประมาณนี้ โอเค ทั้งใหญ่ก็จะตึงนะครับ ผมบางๆอย่างนี้ครับอย่าไปยกสูงนะยกสูงก็ยิ่งบางยกแค่สี่ห้าองศาก็พอ ท่านอยากจะ พลิกข้อมือตัดนะ คำนวณครับไม่จุดตกสำหรับมือใหม่ไม่ยากเนี่ยหยิบ ริมฝีปากใช่ไหม แล้วก็ตัดต่ำกว่าริมฝีปากสักนิดนึง ตัด ริมฝีปากล่างต่ำกว่าริมฝีปากล่างทั้งหมดสักเส้นนึงนะชั่ว คำนวณเผื่อผมเด้งด้วยนะ นะครับมันก็จะพอดีกับริมฝีปากล่างพอดีเลย นะครับเราต้องคำนวณให้มันแม่นๆหน่อยนะครับยกนะครับสี่ห้าองศาเนี่ยแค่นี้พอ นะครับเราก็จะเห็นว่าใช้ลายอยู่นี่ครับ แล้วก็ตัดตัดซิกแซก นะครับซิกแซก หรือจะตัดตรงๆได้หมดนะ นะครับได้หมด แล้วก็ปล่อยลงไป นะครับผมก็จะ สไลด์เรียงเรียงเส้นไป ประมาณนี้นะ นะครับ นะครับก็มาระวังเรามาระวังนิดนึงเนื่องจาก ลูกค้า เขาบางผมเขาบางครับก็อย่าสั้น นะครับ
เอาอีกปะ ข้างหลังดูฟูเนาะ
ข้างหลังส่วนมากจะเป็น เวลานอนแล้วมันจะเออ
ไม่หนา
ลากลงมาเลยครับ
มันจะแบบ
ไทยทอยนี่ความยาวได้
ไม่มีครับ ไม่มีก็ผ่านไปก่อน
ยาวไปปะ
ไม่อยาก
เนี่ยเอาหนาเอาบางอีกปะ
ไม่มีก็ผ่านไปก่อนนะครับ
ได้ปะ โอเคไหม
ข้างหน้าเนี่ย ข้างหน้ามันหลอมแหลมหลอมแหลมเงี้ยทำไงดี
อย่างนี้ใช่ไหม
หวีลากไม้หมดเลย
คือ เวลาแห้งอ่ะมันมีอย่างเดียวคือฟูอย่างเดียว
ต้องไปหนีบ
ถ้าผมมาบางครับผมได้ลากมาเลยนะครับ
แต่ตอนเนี้ย มันบางอีกอ่ะ เอาอีกป่ะ
บางแล้วก็สั้นอยู่แล้วนะครับมาดูครับ
เอาอีกสักนิดนึงแล้วกัน
ก็เรียมออกนิดนึงครับ
ต้องให้ช่างดูให้ว่าข้างหลัง
เอาอีกนิดนึงแล้วกันเพราะว่าคือตอนเนี้ยปัญหาคือ
ที่ช่างใหญ่ตัดช่างใหญ่คุยกับลูกค้าเรียบร้อยนะว่า
คือตรงปลายปลายไม่ค่อยละ
จะไม่เอาสั้นมากนะครับแล้วก็
มันก็เลยมีเยอะ แล้วก็หนาบวกด้วยไงแต่เรื่องหนาเนี้ยมันมันทำบางได้
เล็มนิดเดียวขยับข้างหลังขึ้นให้
เนี่ยทำไงก็ได้ให้คืน
หลังจาก ช่างใหญ่นะครับ ทรีทเมนต์สปาให้ลูกค้านะ ทรีทเมนต์เคราตินให้เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็มาเป่าแห้งนะ เป่าแห้งเสร็จแล้วก็มาดูนะครับว่า ตรงไหนที่ไม่สวยนะครับเราก็แต่งครับตกแต่งเลยทันทีเลยนะ นะครับเราจะตกแต่งนะครับก่อนที่เราจะไดนะครับ ไม่อย่างนั้นแล้วมันจะไม่เห็นความจริงนะว่าเอ๊ะตรงไหนมัน อยากโศกตรงไหนมันหนาไม่สวยนะครับ ทำเลยนะครับ ตรงนี้ข้างบนเนี่ยนะครับช่างใหญ่จับพลิกนะ upside down ขึ้นไปเลย นะครับปลายมันยังช็อตๆอยู่เลยเนี่ยนะครับก็ค่อยๆ นะครับ นะครับ นะครับจับพลิกขึ้นมาเลย ลงเทคนิคเลยนะครับ นะครับอยู่เลือกโซ่ นะครับ เลือกโซ่ ก็แต่งนะ ตัดเลย มันหนาเนี่ยตัด ข้างบนครับจับพลิกเลย ยกขึ้นครับ มันหนาปลายหนา ครับเดี๋ยวเราก็จะ half scissor ซะหน่อย เฉพาะปลายนะครับ half scissor ลงไปเลย กรีดเลย นะครับ ผมก็จะเบาเบาขึ้นนะครับนุ่มๆขึ้นนะ ทำข้างขวาเสร็จทำข้างซ้ายเสร็จไปทำข้างซ้ายต่อ ทำข้างซ้ายเสร็จก็ไปทำข้างขวาต่อนะครับก็ ทำสลับเอาแบบนี้แหละนะครับแต่อย่าเยอะนะ เอาพอดีพอดีนะครับ เราจะเห็นความจริงนะครับว่า ถ้าลูกค้าไม่ไปใดเนี่ยมันก็จะประมาณนี้จะสวยประมาณนี้นะครับ ตรงนี้มันยังก็แล้วก็ตัด ที่มันชี้ๆออกไปเนี่ยเราตัดออกเลย ตัดเลย นะครับ ตัดให้มันยุบตัวลงนะครับตัด นะครับตัดเนี่ย ผมที่แต่งเสร็จแล้วนะตกแต่งเสร็จแล้ว กับยังไม่ตกแต่งนะนะครับก็ทำไปทีละชั้นนะครับค่อยๆทำไป นะครับ ค่อยทำไปครับ scissor รี parting ให้ไปไป แล้วก็ตัดขึ้นไปเลย แต่ง แน่นอนว่ามันหนา half scissor ลงเลยครับ ชัวชัวชัวลงมาเลย จับพลิกขึ้นเลย จับพลิกเลย รี parting ครับ เพื่อให้ผมมันปลายมันบางผิวนะ ความยาวเท่าเดิมนะแต่ที่ช็อตๆอยู่นี่ก็ ค่อยๆเล็มออกนะนะครับตามสภาพ
ไม่เป็นไรปล่อย
โอ้
ปล่อยเลยพี่
ยมเหยียบพี่
เห็นละ พลอยจันทร์
ตุบ เพชรผลหลุดหลุดหมดแล้ว
พลอยจันทร์
เอาพลอย
อ่ะ
พลอยพลอยเพชรเพชรนี่แหละ
พลอยจันทร์
ก็เมืองจันทร์ งั้นตรวจดูข้างหน้าเลย ความยาวเท่ากันไหม หรือลากมาหมดเลย ไม่ยาวไปหน่อย ข้างหน้าตรงนี้หนาใช่ไหม หนานะครับเราก็ back scissor นิดๆไปๆ ให้เบาลงไปหน่อยนิดเดียวพอ ความยาวเท่ากันแล้ว สวยแล้ว เหลือตรงนี้ที่มันติดๆข้างหลังเนี่ย ครับแล้วก็ตัดลง นะครับถ้าไม่ไดก็จะได้ประมาณนี้นะนะครับก็จะเป็นรูปบนทรงแล้วก็มีความทุยขึ้นขยับขึ้นมานะ จากเดิมนะครับ นะครับก็จะอยู่นะครับประมาณสามเดือนนะ สี่เหลี่ยมผืนผ้าครับหยิบขึ้นมาเลยยกปึ๊บปึ๊บ ครับ deep cutting ออก ตัดตรงๆก็ได้ สวย เดี๋ยวได้เสร็จแล้วเดี๋ยวช่างใหญ่มาให้ดูนะนี่ก็ยังช็อตอยู่เลยนะ ช็อตเป็นมาม่าไปเลย มาม่าต้มนี้ก่อนต่อเลย ก็หลังจากเรา ทำทรีทเมนต์นะครับสปาเคราตินเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ช่างใหญ่ได้นะครับตกแต่งสไลด์ ก่อนที่จะไดเรียบร้อยแล้วนะทีนี้เราก็มาแต่งครับ ครั้งที่สองนะครับ ก็พูดง่ายๆคือตัดสามรอบนั่นแหละนะครับตัดแต่งจนกว่าจะเนียบจนกว่าจะพอใจนะเราถึงปล่อยลูกค้าไปนะครับครับจนกว่าจะ ถูกใจลูกค้าแล้วค่อยปล่อยนะ อันดับแรกก็ต้องถูกใจช่างด้วย ช่างก็ต้องทำให้ได้นะครับ ไม่ได้ก็ไปเรียนนะนะครับ นะครับ นะครับ พอไดนะครับดึงออกมาแล้วนะครับ ยืดตัวมันยาว แค่นี้หนึ่งนั่นแหละ ยาวแล้วก็ตัดออกแค่นี้เองไม่ยากเลย นะครับ ประมาณนี้ หนาครับหนา ตรงนี้หนา หนาก็ คัตติ้งออก นะครับ ถามว่าให้ความสำคัญกับกรอบทรงไหม ก็ให้ความสำคัญทุกจุดนั่นแหละนะครับ กรอบทรงคืออยู่ตรงนี้นะกรอบทรงอยู่นี่ เราค่อยๆเล็มไปนะครับ ตัดลักษณะ point cutting นะครับคือขยับไปไกลเข้าไปอย่างนี้นะ นะครับ วางแผนให้ลูกค้าสวยๆไปยาวๆนะ สามเดือน นะครับ สวยแล้วก็พอ นะครับอย่าไปเยอะนะครับถ้าไปเยอะเดี๋ยวผมหมดอีก ไม่เหลือ ลูกค้าก็บ่นเลยว่าตัดทรงไหนฉันวะ ทำไมตัดแล้วมันทำไมมันสั้นขึ้นสั้นขึ้นเนี่ย แต่ต้องเบรกตัวเองด้วยนะ โดยเฉพาะเป็นช่างนะครับเราต้องรู้ทรงครับต้องแม่นทฤษฎีปฏิบัติประสบการณ์เยอะๆนะ ตัดประมาณตั้งพันหัวก็แม่นแล้วนะ มีอาจารย์ สอนดีๆนะครับ ดูบ่อยๆ ทำไมเขาต้องตัดวิธีนี้ ทำไมต้องตัดแล้วมันต้องได้อย่างนี้ ตรงนี้หนาหนาแล้วก็ หักเสื้อออก ลงฟันปลาได้ไม่ได้ครับแต่อย่าเยอะนิดเดียว ตัด คุณอยากตัดสวยๆอยากได้ราคาคุณก็ต้องอดทนหน่อยครับ เสียเวลา ให้เหลือแต่สร้อยทองก็พอเหลือแต่สร้อย สวยๆก็พอนะ ปวดหัว ออกทรง
จำไม่ได้ใช่ไหม
วันนี้ขอขอบคุณนะครับนะครับคุณนุชนะครับขอนแก่นนะ
ค่ะ
นะครับที่อนุญาตให้ช่างใหญ่ถ่ายวิดีโอสอนผมลง YouTube นะ นะครับตรงนี้เด้งๆหน่อยก็ตัดออกเลย นะครับเพื่อนๆชมแล้วก็ช่วยช่างใหญ่กดไลค์กดแชร์ด้วยนะวันนี้ก็ขอลาไปก่อน นะครับจัดทรงก็ไม่มีอะไรนะครับก็หวีเสยมาหลังบ้านนะครับ แล้วก็ใส่พอมเมียใส่แว็กแค่นั้นเองนะครับฉีดสเปรย์อะไรก็ว่ากันไป นะครับก็ หลังจากตัดเสร็จแล้วนะครับ ก็มาดูนะครับว่าทุยไหม ทุยได้ดั่งใจไหมนะครับก็ เอากระจกส่องลูกค้าดูนะครับว่าพอใจไหม เอาทุยกว่านี้จะมันจะได้ไหมนะครับเราต้องคุยบอกลูกค้ามันพอแล้ว นะครับ
สวยค่ะ
เดี๋ยวมันจะมันจะไม่เหลือทุยนะครับพอต่อจากนี้ไป
มันจะได้สั้น
มันจะสั้นไปอีก ความเหมาะสมครับ เราก็จกหยิบกระจกให้หน่อย
อ๋อ
ก็หลังจากเห็นความยาวข้างหลังแล้วเป็นไงบ้างพี่รูปทรง
สวยค่ะถูกใจ
มีความทุยมาแล้วนะครับ
ใช่ค่ะ
ก็อยู่ยาวๆสามเดือนนะ
โอเคเดี๋ยวเจอกันที
ก็ ฝากบอกช่างหน่อยว่าถ้าอยากจะตัดผมเก่งๆสวยๆก็ไปเรียนนะ ใช่ไหมพี่
ค่ะ แล้วผมที่เสียนี่ก็คือสาเหตุมาจากการอ่าฟอกสีค่ะ
ครับการตัดสินใจของช่างที่ผิดใช่ไหม
ใช่คือผลลัพธ์เรารับเต็มเต็ม
ถ้า แนะนำลูกค้าผิดก็คือผิดไปเลย
ใช่ค่ะ
ลูกค้าก็เสียหาย
เสียหายแต่หาช่างแก้ไม่ได้ก็คือชีวิตจบ
ก็ ชีวิตจบนะก็เครียดเป็นเดือนแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ โอ้โหมากกว่านั้นค่ะ
เมื่อวานโทรมาเครียดเลย ผมฟอกมาผมเสีย ตัดป๊อปเทไม่รู้จะ ได้ดีไหม
ไม่รู้เทยังไง
เทสองล้านแล้วนี่ล้านที่สองแล้วใช่ไหม
ใช่
ก็สู้ๆนะก็ให้กำลังใจทุกคนนะครับนักเรียนช่างแล้วก็ ช่างตัดผมทุกท่านนะครับก็ไปฝึกฝนวิทยายุทธเอานะ นะครับ ถ้าคุณยังไม่เก่งก็แนะนำให้ ไปเรียนฝึกฝนนะไปปิดร้านไปเรียนสักอาทิตย์ละวันก็ได้นะครับมันไม่เสียหายอะไรหรอกนะครับรายได้ก็เหมือนเดิม นะครับรายได้มากขึ้นด้วยซ้ำไปนะครับถ้าคุณตัดผมเก่งผมสวยนะ นะครับก็ คือเราทำงานเราจะไปพลาดไม่ได้นะ เราต้องตัดให้มัน เป๊ะให้มันสวย นะครับต้องคำนวณนะครับเอ๊ะ ไปดูเขาตัดกันยังไงตัดให้ดูให้จบนะวันนี้ลาไปก่อนนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีครับบ๊ายบาย เดี๋ยวตั้งแต่แต่งทรงเล่นๆนิดนึง
ถ้าเราทำดีมา